สวัสดีค่ะ รัสรินทร์ ตันสังวรนะคะ วิศวกรจากทีมระบบไซเบอร์กายภาพ ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ วิทยากรหลักสูตรด้าน AI ของ SMC ACADEMY ค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ในอุตสาหกรรม 4.0 ค่ะ การประยุกต์ใช้งานปัญญาประดิษฐ์หรือที่เรารู้จักกันดีว่า AI ในอุตสาหกรรม เป็นหัวเรื่องร่วมสมัยที่กำลังเป็นที่สนใจ ไม่เฉพาะกับอุตสาหกรรมไทยค่ะ แต่กำลังเป็นกระแสที่แข่งขันกันทั่วโลก มูลค่าตลาด AI นะคะ ในภาคการผลิตโลกคาดว่าจะเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด ซึ่งในอีก 10 ปีข้างหน้าคาดว่าจะโตขึ้นถึง 40 เท่าของปัจจุบันเลยค่ะ และเมื่อมองไปที่ส่วนแบ่งการตลาดแยกตามทวีปนะคะ ก็จะเห็นว่าทวีปเอเชียของเราเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะ อดีตผู้นำภาคการตลาดเทคโนโลยีอย่างอเมริกาเหนือและยุโรปสักเท่าไหร่เลย ซึ่งโดยปัจจุบันนะคะ เราก็มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ถึง 26% ค่ะ แต่ถ้าเปรียบเทียบ AI นะคะ ในภาคการผลิตเมื่อเทียบกับภาคธุรกิจอื่น ๆ แล้วเนี่ย การใช้งานยังไม่ได้มากอย่างเท่าที่ควรจะเป็นค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันยังสามารถเติบโตได้มากกว่านี้อีกมากเลยค่ะ ดังนั้นถือว่าถ้าเราเริ่มต้นตอนนี้ยังไม่สายค่ะ ที่จะนำ AI เข้าไปยกระดับ หรือแม้กระทั่งนะคะ เหนือกว่าคู่แข่งภายใต้เงื่อนไขด้านต้นทุนต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานหรือวัตถุดิบนะคะ ที่นับวันมีแต่จะยิ่งราคาสูงขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับ AI นะคะ ซึ่งย่อมาจาก Artificial Intelligence นะคะ ก็จะมีมากมายหลายประเภทเลยค่ะ แต่ว่าประเภทที่เกี่ยวข้องและใช้งานแพร่หลายในงานอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะมี 4 ประเภทหลักๆ ด้วยกันค่ะ ค่ะ โดยประเภทที่ 1 นะคะ หรือว่า Machine Learning ค่ะ เป็น AI ที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนโค้ดสั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำงานค่ะ แต่ว่าอาศัยการนำข้อมูลเข้ามาเพื่อให้อัลกอริทึมค่ะ สามารถทำนายผลอะไรบางอย่างได้นะคะ ซึ่งตัว Machine Learning เนี่ยก็สามารถใช้งานได้กับแทบทุกประเภทในโรงงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้าน QC การบำรุงรักษาเครื่องจักรไปจนถึงการทำ Process Optimize เลยค่ะสำหรับประเภทที่ 2 นะคะ ก็คือ Computer Vision ค่ะ จะใช้ในการทำความเข้าใจข้อมูลที่เราสามารถมองเห็นได้อยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นจากรูปภาพหรือวิดีโอนะคะ เพื่อตีความหรือตัดสินผลบางอย่างค่ะ เช่น การแยกแยะประเภทวัตถุ การนับจำนวนนะคะ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยค่ะที่ AI ประเภทนี้นะคะ ก็จะถูกใช้กันอยู่แล้วอย่างแพร่หลายในงานด้านอุตสาหกรรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็น QC การหาความผิดปกติ จุดบกพร่องนะคะ หรือว่าการมอนิเตอร์คนหรือกระบวนการในการทำงานนั่นเองค่ะ AI อีกประเภทหนึ่งที่มักพบในโรงงานนะคะ ก็คือ robotic ค่ะ เป็นการบูรณาการให้หุ่นยนต์สามารถรับรู้เรียนรู้อย่างมีเหตุผลค่ะ และสามารถตัดสินใจเองได้แบบอัตโนมัติ หรือกึ่งอัตโนมัตินะคะ มักใช้ใน Assembly ที่สามารถปรับตัวเองได้ค่ะ หรือว่า Cobot AI ประเภทสุดท้ายนะคะ ที่พบมากและเป็นประโยชน์กับโรงงานเลยก็คือ NLP ค่ะ หรือที่ย่อมาจาก Natural Language Processing ค่ะ เป็น AI ที่เกี่ยวข้องกับภาษามนุษย์นะคะ ซึ่งพวก LLM เนี่ยที่เรารู้จักกันทั้งหลายนะคะ ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของ NLP ด้วยเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างการใช้งาน NLP ที่นิยมใช้กันในโรงงานนะคะ ก็จะเป็นการอย่างเช่นการ custom ตัวแชทบอทนะคะสำหรับงานต่างๆนะคะ เดิมทีเนี่ยเราอาจจะต้อง อาศัยการสืบค้นเอกสารนะคะ แต่ว่า ถ้าเรานำตัว NLP เข้าไปใช้งานเนี่ยก็จะลดเวลาตรงนั้นไปนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมบำรุงนะคะ การเช็คสินค้าคงคลัง นอกจากนี้นะคะ ก็สามารถยังนำไปใช้เป็นตัวกลางนะคะ ในการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และเครื่องจักรได้ค่ะ และที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือการนำเอาตัว NLP เนี่ยไปสร้างเป็นเอกสารรายงานต่างๆ ค่ะดังนั้นนะคะ หากจะให้เลือกว่า AI ไหนเหมาะกับการนำไปใช้งานด้านไหนมากที่สุดคำตอบเชิงเทคนิคเลยก็คือไม่สามารถตอบได้ค่ะ เพราะถ้ามองไปในโรงงานนะคะ ทุกส่วนในโรงงานเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จาก AI ได้แทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น Production Monitoring นะคะ Predictive Maintenance Quality Control Energy Management ไปจนกระทั่ง Warehouse Management เลยค่ะสำหรับในส่วนของ Production Monitoring นะคะ เราสามารถเชื่อมต่อหรือติดเซ็นเซอร์เพื่อดึงข้อมูลจากเครื่องจักรค่ะได้จากทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นสถานะต่างๆ จากเครื่องจักร หรือสภาวะตำแหน่งของ Product หรือ Part นะคะ หรือวัตถุดิบ ซึ่งข้อมูลในมิติเวลาแต่ละขั้นของ Process เนี่ยค่ะ จากกิจกรรมต่างๆ ของเครื่องจักร หรือแม้แต่ความเร็วในการปฏิบัติงานของพนักงานนะคะ ทั้งหมดนี้สามารถนำมาออกแบบบูรณาการเพื่อวิเคราะห์ประสิทธิภาพ หรือแม้กระทั่ง Optimize Process ทั้งหมดสำหรับ Predictive Maintenance นะคะ เป็นอีกส่วนงานหนึ่งค่ะที่ AI สามารถเข้าไปช่วยได้อย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าความสามารถของ AI ในการจับ Pattern นะคะ แล้วก็ทำนายค่าเนี่ย ตัวอย่างเช่น เครื่องจักรหมุน เราจะใช้ข้อมูลการสั่นสะเทือนของเครื่องจักรรวมกับค่าไฟฟ้าและอุณหภูมิค่ะ สามารถนำมาวิเคราะห์ได้ทั้งแบบ Diagnostic และ Predictive หรือว่าจะเป็นการตรวจจับการรั่วของท่อนะคะ เมื่อเรานำ AI เข้ามาใช้เนี่ยก็จะสามารถจัดการแบบเป็นเชิงรุกได้มากขึ้นค่ะ โดยส่วนใหญ่เราก็จะใช้วิธีการติดเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะคะ เพื่อจับสัญญาณเสียงในย่านความถี่สูงๆ เพื่อนำมาวิเคราะห์ข้อมูลค่ะสำหรับการนำ AI นะคะไปใช้ในการควบคุมคุณภาพหรือผลิตภัณฑ์นะคะ เช่น การแยกแยะผลิตภัณฑ์หรือชิ้นงาน การนับจำนวน การ tracking ติดตามชิ้นงานนะคะ การวัดขนาด การตรวจหา defect ที่มองเห็นได้ด้วยตาค่ะ ดังนั้นนะที่กล่าวไปแล้วเนาะว่าตัว Computer Vision ค่ะ ถูกเอามาใช้ด้านนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วการ QC เนี่ยก็จะต้องมีตัว Visual Inspection แต่ว่าตัว Computer Vision นะคะที่ใช้กันอยู่เนี่ยมักจะเป็นโซลูชันสำเร็จรูปเนาะที่มีความจำกัดในการใช้งานและเปลี่ยนแปลงได้ยาก ในขณะที่ตัวเทคโนโลยี AI ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ มีความสามารถอีกมากเลยแล้วก็ยืดหยุ่นด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากโรงงานสามารถพัฒนาโซลูชันนี้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็จะสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับการจัดการด้านพลังงานนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง area ค่ะที่ AI ถูกนำมาใช้ได้อย่างเห็นผลค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในปัจจุบันเราให้ความสำคัญกับการลด carbon footprint สามารถใช้ AI มาช่วยในการ Optimize ค่ะ การใช้พลังงานโดยการทำนายค่า Peak กับ Valley Time ค่ะ และวางแผนการจัดการการใช้พลังงานทั้งหมดนะคะ ให้เหมาะสมตามสภาวะการทำงานของโรงงานค่ะ ไม่ว่าจะด้วยวิธี Peak Shaving หรือ Load Shifting นั่นเองค่ะ เราสามารถนำ AI นะคะมาช่วยในส่วน Warehouse Management ได้เช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Automation นะคะ เช่น การหยิบและวางสินค้า ไปจนถึงการ Optimization ค่ะ เช่น การจัดวางสินค้าและวัตถุดิบให้ได้ Capacity สูงสุด การทำนาย Inventory Level นะคะ เพื่อการวางแผนการผลิตและการขายสินค้า โดยร่วมกับการทำนาย Demand ในฝั่งของ ERP ค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าเราจะมองไปทางไหน เราก็เห็นได้ชัดแล้วว่าเราสามารถนำ AI เนี่ยเข้าไปช่วยได้แทบทั้งสิ้นเลยนะคะ ในทุกๆส่วนงานของเรานะคะ แล้วเราควรจะจัดลำดับความสำคัญอย่างไรในการเลือกว่าส่วนงานไหนควรนำ AI เข้าไปใช้งานก่อนนะคะสำหรับประการแรกนะคะที่เราควรจะต้องพิจารณาเลยก็คือ ควรเลือก process ที่ส่งผลต่อ output และ quality นะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าการลงทุนเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่จับต้องได้และชัดเจนค่ะสำหรับประการที่ 2 นะคะ AI ไม่สามารถทำงานได้โดยปราศจากข้อมูลค่ะ ดังนั้นควรเริ่มจากส่วนงานที่มีการเก็บข้อมูลอยู่แล้วนะคะ หมายถึงว่าเรามี PLC หรือว่าเซนเซอร์ในการเก็บข้อมูลในอดีตนะคะสำหรับการสร้างโมเดล AI และต้องมีข้อมูลเรียลไทม์ค่ะ ที่พร้อมสำหรับการนำ AI ที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยไปติดตั้งใช้งานค่ะ ประการที่ 3 นะคะ ก็เราควรเลือกจุดที่มีปัญหานะคะ มีคอขวด มีdowntime บ่อย หรือจุดที่ต้องอาศัยแรงงานคนมากเกินจำเป็นค่ะ เพราะถ้าสัมฤทธิ์ผลแล้วเนี่ยเท่ากับว่า AI เนี่ยเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหา แล้วเราก็จะเห็น ROI ที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะ ประการที่ 4 นะคะ เลือกงานที่มีความจำเจ ซ้ำซากนะคะ หรือว่าสามารถทำนาย pattern ได้นะคะ เช่นการนับหรือว่าการตรวจสอบคุณภาพค่ะ ประการที่ 5 นะคะ เลือกงานที่สามารถเปลี่ยนเป็น Automation ได้ค่ะ เช่นงานมอนิเตอร์ต่างๆ เช่นการสวมใส่ PPE ของพนักงานความผิดปกติในกระบวนการผลิตเป็นต้นค่ะ ประการสุดท้ายนะคะ ประการที่ 6 ค่ะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้สำหรับปัจจัยทางเทคนิคและเงินเลยก็คือเรื่องของคนค่ะ เราควรต้องเลือกสิ่งที่ฝ่ายบริหารและพนักงานเห็นพ้องค่ะ เพราะถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่ว่าเราจะนำเทคโนโลยีใด ๆ เข้าไปใช้ ก็อาจจะไม่ได้ถูกใช้งานให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดสำหรับเมื่อเราเลือกส่วนงานหรือกระบวนการที่เราจะนำ AI เข้ามาใช้ได้แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาในลำดับถัดไปก็คือ เราจะซื้อโซลูชันสำเร็จ หรือจ้างคนอื่นมาพัฒนาให้ หรือเราจะสร้าง AI ด้วยตัวเองนะคะ แบบ in-house ซึ่งแน่นอนว่าจะเลือกกรณีแรกก็ต่อเมื่อเราแน่ใจแล้วว่าเราไม่สามารถทำเองได้ทำเองแล้วไม่คุ้มหรือว่าโซลูชันสำเร็จเนี่ยตอบโจทย์ความต้องการได้อยู่แล้ว 100%นะคะ แต่ว่าข้อดีของการลงมือพัฒนาเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเทคโนโลยี AI นะคะ ก็มีน้ำหนักมาก เพราะถ้าเราสามารถทำเองได้ เราสามารถออกแบบให้เหมาะสมกับความต้องการการใช้งานของเราได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดค่ะ ถ้าจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ในอนาคต ซึ่งเป็นเรื่องปกติของ AI อยู่แล้วค่ะ เราก็จะมีอิสระในการทำเองได้ทุกเมื่อนะคะ ไม่ต้องรองบหรือว่ารอคนอื่นมาทำให้ค่ะ การนำ AI มาใช้ในโรงงานนะคะ พบว่าขั้นตอนที่บุคลากรในโรงงานเนี่ยยังขาดความรู้นะคะและทักษะ ซึ่งนำไปสู่ความไม่มั่นใจที่เราจะไปสร้างโมเดลเองเนี่ยก็คือขั้นตอนของการสร้างโมเดล AI และการเตรียมข้อมูลค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะทาง SMC ACADEMY ค่ะก็ได้เล็งเห็นและเตรียมหลักสูตร Data Pre-Processing สอนการเตรียมข้อมูลที่เก็บจากเซ็นเซอร์ต่างๆ ในอุตสาหกรรมค่ะ ให้เหมาะสมกับการนำไปสร้าง AI นั่นเองค่ะ โดยเฉพาะนะคะ โดย DESY นะคะจะเน้นไปที่ AI ประเภท Machine Learning ค่ะ และ Nomad ML เป็นเครื่องมือในการสร้าง Computer Vision ดังนั้น ชุดหลักสูตรอบรมทั้ง 3 เนี่ยค่ะ ก็จะถือเป็น Fast Track นะคะสำหรับโรงงานที่พิจารณาแล้วว่ามีโจทย์สนใจที่จะพัฒนา AI เข้าไปแก้ไขโจทย์ดังกล่าวด้วยตัวเอง สามารถกลับไปลงมือทำได้ทันทีค่ะ หลังจากเรียนหลักสูตรทั้ง 3 นี้ของเรานะคะสำหรับในกรณีที่โรงงานยังไม่พร้อมนะคะ ด้านการดึงข้อมูลจากเครื่องจักรหรือกระบวนการต่างๆ และการจัดเก็บข้อมูลค่ะ ทางเรานะคะก็มีหลักสูตร IoT และ IIoT พร้อมรองรับค่ะ นอกจากที่กล่าวมานี้นะคะ ทาง SMC ACADEMY ค่ะ ก็มีหลักสูตรมากมายเลยที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การพัฒนาโรงงานสู่อุตสาหกรรม 4.0 อย่างค่อนข้างครบถ้วนค่ะ ทุกท่านสามารถสอบถามหลักสูตรและสมัครเข้ารับการอบรมได้ตามลิงก์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะคะ แล้วมาพบเรื่องราวดีๆกับ SMC ACADEMY ได้ใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ